พบกับผมนะ Shorty Bluejova กับ AFK Journey นี่คือเกมมือถือแนวผจญภัย artwork โดดเด่นและกวาดรางวัลมาแล้วมากมายครับ ตอนนี้เขามีการอัปเดต Collaboration ร่วมกับอนิเมะ Dungeon Meshi หรือว่าสูตรลับตำรับ Dungeon นั่นเองครับ โดยฮีโร่ที่มาให้เราใช้งานได้จะมี สอง คนก็คือมาซิลกับไลออส มาซิลเนี่ยเป็นสายนักเวทที่ค่อนข้างโกงเอาเรื่องเลยทีเดียวเชียวครับ แถมยัง heal เพื่อนได้แล้วก็ชุบชีวิตเพื่อนได้ด้วย ส่วนไลออสเนี่ยจะสามารถเรียกชุดเกราะมีชีวิตมาช่วยต่อสู้ได้ และยังสามารถ debuff ศัตรูแล้วก็ buff ให้กับพวกเดียวกันได้อีกด้วยครับ และนอกจากนี้ยังมี dungeon กิจกรรมจากในอนิเมะทำอาหารได้แบบในอนิเมะและยังมีการแจกตัวละครไลออสกับมาซิลแค่ login สาม วันก็ได้ไปใช้ฟรีทั้งคู่ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาปองหาไลออสกับมาซิลกันเลยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษ แต่ว่าไลออสเนี่ย login วันแรกก็ได้แล้วใช่ไหมมาซิล login สาม วันก็ได้แล้วนะครับ แต่ผมจะหาทั้ง สอง คนเลยกันแล้วกันครับ เดี๋ยวเอามาซิลก่อนครับ ตอนนี้เพชรเยอะมากครับ เพราะว่าผมสะสมมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆแล้ว ส่วนรอบแรกได้สีม่วงใบเดียวไม่เป็นไรครับ คือเกมเนี้ยเขาการันตีภายใน สี่สิบ roll เท่านั้นครับ เราเปิด สี่สิบ ใบได้แน่นอนครับโอ้รอบนี้โชคดีนะ ได้สีม่วง สาม ใบเลยครับ อ่ะต่อครับผมอ่าได้อีกหนึ่งใบครับ และรอบสุดท้ายเราได้มาซิลแน่นอนครับ มาแล้วจ้า น้องนักเวทจอมเปิดเรียกน้องก็ไม่ได้อายุเป็นร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> เจมาซิลครับผม ถ้าเกิดอยากให้มาซิลเก่งๆ แล้วก็แนะนำว่าเปิดเพิ่มได้เลยนะครับ คือยิ่งมีตัวซ้ำเยอะก็ยิ่งเก่งเนาะส่วนไลออสเนี่ยยังไม่ต้องตามหาก็ได้ครับ เพราะว่าเขาจะมีกิจกรรมแจกของหรือว่าชิ้นส่วนของไลออสค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับงั้นเดี๋ยวลองเปิดดูอีกสัก สี่สิบ รอบกันละกันนะครับ ดูซิว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้ใครบ้างครับ อ้าว ได้คนใหม่ครับ น้องซานีคนนี้ยังไม่เคยได้ครับ แล้วก็ได้สีม่วงมาอีก สอง คนนะครับ อ่ะจัดไปครับผมต่ออีก สิบ ใบอ่ะรอบนี้สีม่วง สอง เหมือนเดิมครับผม ต่ออีก สิบ ใบ อ่ามาซิลนี่ต้องการันตีสินะเนี่ยถึงจะออกมา โอเค ได้มาซิลอีกหนึ่งทีนี้เรามาดูความสามารถของตัวละครบ้างดีกว่านะครับ มาเริ่มที่มาซิลก่อนนะครับ มาซิลเป็นตัวละคร rank S เนาะ ต่างมิติก็คือมาจากเรื่องอื่นนะครับ หรือว่า collab มานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นนักเวทโจมตีด้วยเวทมนต์ระยะ หก ช่องครับสำหรับมาซิลเนี่ยเป็นนักเวทที่โจมตีค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าต้องรอร่ายแป๊บหนึ่งนะครับ พอ skill ultimate เต็มเมื่อไหร่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่ามาซิลเนี่ยจะเรียกลูกบอลวิ่งใส่ศัตรูแบบรัวๆไม่มีพักกันเลยทีเดียวเชียวครับส่วน skill อื่นๆก็จะมียิงระเบิดนะครับ แล้วก็จะมียิงแสงสีขาวด้วย แสงสีขาวเนี่ยนอกจากจะโจมตีแล้วก็ยังฮิวให้กับเพื่อนๆที่อยู่แถวนั้นด้วยนะ แล้วถ้านั้นยังไม่พอนะครับ มาซิลยังสามารถร่ายคาถาชุบชีวิตเพื่อนที่ล้มตายไปได้ด้วยนะครับ แม่เหมือนในอนิเมะเลยเนาะ จุดอ่อนของมาซิลเลยคือตัวค่อนข้างบางครับ ถ้าเกิดว่าโดนพวกใบหรือว่า stun ไปนะ คือทำอะไรไม่ได้เลยไง ด้วยความที่ตัวเองเป็นนักเวทต้องรอหายก่อน และกว่าจะไล่เวทก็ต้องรอร่ายแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เวทถึงจะออกส่วนคนต่อมาก็คือไลออสนั่นเองนะครับ ไลออสเป็นตัวละคร rank A หรือว่าสีม่วงเนาะ เป็นต่างมิติเหมือนกันครับ อยู่คลาสนักรบโจมตีกายภาพในระยะหนึ่งช่อง สำหรับไลออสนะครับท่าไม้ตายจะเป็นการเรียกเกราะมีชีวิตมาช่วยต่อสู้นะครับและชุดเกราะนี้เนี่ยไม่มีวันตายด้วยนะครับก็คือเขาจะหายไปเองตามกาลเวลาแต่ถ้าเกิดว่าไลออสเนี่ยสามารถเก็บ skill ultimate ได้ใหม่ก็จะสามารถเติมพลังให้ชุดเกราะสามารถต่อสู้ต่อไปได้ครับ skill อื่นๆที่น่าสนใจก็จะมีข่มขวัญครับที่ลด defense ของศัตรูทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์เลยนะครับอีก skill หนึ่งคือนักชิมใน dungeon นะครับท่านี้เนี่ยก็คือเวลาจัดการศัตรูได้มันจะมีการ drop วัตถุดิบมาและไลออสก็จะเข้าไปเก็บแล้วก็ทำอาหารเดี๋ยวนั้นทันทีเลยครับก็จะมีการเติมเลือดให้กับพันธมิตรในระยะสองช่องด้วยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกเขาได้อีกด้วยและถ้าเกิดว่ามาซิลได้รับผล buff อันนี้นะครับเธอจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติมอีกสามร้อยหน่วยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาสองคนนี้ไปต่อสู้ไถด่านดูนะครับคือผมเอาลงแค่สองคนพอนะเพราะว่า monster พวกนี้มันเลเวลต่ำกว่าผมมากนะครับจะได้ให้เห็นบรรยากาศของสองคนนี้แบบชัดเจนนะครับในความเป็นจริงเราลงได้ห้าคนใช่ไหมอันนี้ผมอ่อนให้มาหนึ่ง stun ไปก่อนเลยเป็นไงและไลออสก็เรียกเคนสุเกะออกมาช่วยพร้อมมาซิลปล่อยเวท ulti เป็นไงครับโอ้โห สองคนนี้บอกเลยว่าเข้าคู่กันได้เป็นอย่างดี คราวนี้มาลองจัดแบบ full team ดูนะครับแต่ผม spoil ตรงนี้เลยครับผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะครับมาซิล เอ็ม วี พี ตลอดเลยครับก็คือเก็บ kill ได้ตลอดเลยอะ สามสี่ kill อย่างต่ำตลอดเลยครับส่วนไลออสก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าเขายืนไหวนะครับคือบางด่านเนี่ยผมเอาไลออสยืนหน้าจนเกินไปครับโดนศัตรูโจมตีตุยก่อนที่จะได้เรียกเคนสุเกะอีกส่วนมาซิลเนี่ยจะมีปัญหาที่บางด่านครับอย่างเช่นด่านนี้เลยครับโดนใบหรือโดน stun อย่างเงี้ยปุ๊บมาซิลทำอะไรไม่ได้แล้วก็ชะงักไปพักหนึ่งนะครับแต่พอเธอตั้งหลักได้กลับมาไล่เวทได้ใหม่ปั๊บเนี่ยรู้เรื่องครับผมเป็นไงเก็บไปอีกสี่ kill ในด่านนี้ และด่านนี้ก็จะมีปัญหาอีกเพราะว่ามีเจคนนี้ผมจำได้เลยเป็น snipe ใช่ไหมครับที่ยิงด้านหลังก็ได้แล้วก็พุ่งใส่พวกเราก็ได้ครับงั้นผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับให้คนอื่นนะมารับแทนครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูน่าจะดีขึ้นครับน่าจะดีขึ้น มาซิลมาครับ buff ก่อนเลยไลออสเรียกพีสุเกะได้แล้ว มาซิลยังไงครับมา ulti มาแล้วครับผมรอดูจังหวะนี้ครับ kill กันรัวๆมาแล้วดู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 เวทมาซิลไปตุมตามตุมตามสี่ kill ไปแล้วครับห้า kill เป็นไงผมบอกแล้วมาซิลนี้ยังโหดครับ เอ็ม วี พี สุดๆทีนี้พอผมลองเอามา arena ดูปรากฏว่ายังไม่ทันได้รู้เรื่องเลยครับศัตรูตายซะก่อนครับอาจเป็นเพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นมากมายนักนะครับอันดับ arena เลยไม่ได้สูงเท่าไหร่ครับพอมาไต่อันดับเท่านั้นแหละโอ้โหอันดับขึ้นพรวดพรวดพรวดแถมได้เพชรมาอื้อเลยครับ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมในช่วงนี้บ้างดีกว่านะครับก็เปิดเมนูขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็มาที่อันนี้เลยครับงานเลี้ยง dungeon ในนี้เขาจะมีสรุปกิจกรรมในช่วงนี้ครับก็อย่างที่เห็นครับมีเป็นสิบครับแต่ว่าผมจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของ collaboration กับอนิเมะก่อนกันละกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยจะเป็น dungeon ให้เราลงแล้วมีทำอาหารด้วยนะแต่ว่าเราควรไปลง dungeon ก่อนนะครับไม่งั้นมันจะทำอย่างอื่นต่อไม่ได้ใน dungeon จะเป็นลักษณะของเหมือนเกมกระดานอ่ะค่อยๆเดินไปทีละช่องช่องช่องแต่ละช่องก็มีเหตุการณ์แตกต่างกันไปถ้าเกิดว่าเป็นรูปส้อมกับมีดอันนี้ก็คือการต่อสู้ตะลุยตาม dungeon นั่นเองครับใน dungeon ของกิจกรรมนี้ตัวละครทุกตัวของเราจะเลเวลสองร้อยสี่สิบหมดเลยครับทำให้เราสามารถที่จะพลิกแพลงหรือว่าเปลี่ยนตัวละครจัดทีมนู่นนั่นนี่ได้เลยตามอัธยาศัย แต่ว่าก็มีบางด่านนะครับที่เขาจะบังคับลงตัวละครตามที่กำหนดนะครับอย่างเช่นด่านนี้เจมาซิลลงคนเดียวเก็บไปห้าคิวอีกแล้วครับท่านส่วนที่เป็นรูปหน้าปีศาจสีแดงแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของการต่อสู้กับบอสนั่นเองครับส่วนที่เป็นช่องสีม่วงๆอันนี้จะเป็น quest ย่อยให้ทำครับอาจจะไม่ได้ทำในระบบนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าให้ไปตกปลาที่ไหนก็ได้ส่วนเขตแดนนักชิมอันนี้คือ dungeon ขนาดย่อมๆที่มีให้เราสำรวจนั่นเองครับวิธีการเล่นก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลยกันละกันนะครับเราต้องดูก่อนว่าศัตรูจุดอ่อนเป็นธาตุอะไรคือเราสามารถสลับทีมได้ดูด้านขวาล่างเห็นไหมครับอ่านั่นแหละเราก็เอาตัวละครที่ชนะทางเนี่ยเดินเข้าไปชนได้เลยนะครับก็จะมีการสรุปว่าเราชนะหรือว่าแพ้การต่อสู้นะครับ พอเราชนะเสร็จปั๊บเราก็จะได้รับค่าพลังเพิ่มเติมมานะครับแล้วเราก็ทำการสำรวจเข้าไปด้านในเรื่อยๆลึกๆลึกๆนะครับบางจุดก็จะมีพวกปริศนาให้แก้ไขด้วยนะครับส่วนตัวนี้ก็น่าจะจัดการได้แบบสบายๆครับเพราะว่ามันแพ้ทางเราและค่าพลังของมันเนี่ยไล่เลี่ยกับเราครับคือสูงกว่าเราก็ได้ครับนิดหน่อยไม่เป็นไรครับตราบใดที่เราชนะทางเนาะทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีของให้เก็บด้วยด้านซ้ายเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเอาไว้เพิ่มค่าพลังโดยตรงนั่นเองครับคราวนี้มาเจอศัตรูอีกตัวหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาแพ้อีกธาตุหนึ่งครับเราก็ต้องสลับทีมด้านขวาเห็นไหมอ่าแล้วเราก็เข้าไปชนเพื่อทำการต่อสู้เหมือนเดิมได้เลยครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรมากนะมันจะสรุปให้เราอ่านแบบนี้เลยถ้าเกิดเจอกุญแจก็เก็บไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ในการเปิดประตูหรือว่าเปิดทางไปต่อนั่นเองครับและใน dungeon เนี่ยมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเหมือนด้านนอกก็คือให้เราขยับแท่นตรงนี้ครับมันจะเป็นกระจกอ่ามันก็จะไปจี้จุดนั้นทีจุดนี้ทีนะฮะเพื่อที่จะเปิดทางไปต่อนะครับแนะนำว่าจี้ให้หมดไปเลยครับเดี๋ยวเราไปสลับอันด้านบนด้วยนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีอีกอันหนึ่งใช่ไหมก็ต้องจี้เหมือนกันครับผมโอเคจี้ทะลุหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดินเข้าไปเก็บของเลยกันละกันนะครับจะได้มีค่าพลังสูงขึ้นเนาะแล้วก็มีระเบิดด้วยครับอันนี้กดแตะค้างเอาไว้ก็จะระเบิดตู้แบบนี้นะครับคราวนี้เราก็จะได้ไปสู้กับศัตรูที่อยู่ด้านซ้ายต่อนะครับถึงแม้ว่าพลังมันจะเยอะกว่าเราเล็กน้อยก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราชนะทางเขานั่นเองครับทีเนี้ยมันจะมีบางตัวที่มันหันหลังให้เราอะอย่างเงี้ยเราสามารถเดินเข้าไปด้านหลังแล้วก็จู่โจมได้จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับถึงแม้พลังจะสูงกว่าเรามากเราก็สามารถผ่านมันไปได้อยู่ดีครับท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะเราก็เล่นอย่างนี้นี่แหละครับไปเรื่อยๆครับพยายามดูจุดอ่อนพยายามเก็บของแล้วก็พยายามเข้าข้างหลังรวมไปถึงการแก้ไขปริศนาครับก็เล่นกันได้เลยแบบเพลินๆครับราวๆสิบนาทีก็สามารถจบ dungeon นี้ได้แล้ว ส่วนที่เป็นรูปกระดิ่งหรือระฆังเนี่ยแค่เดินลงไปปุ๊บก็จะได้รับรางวัลทันทีครับเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารสำหรับการทำอาหารดูด้านล่างได้เลยนะครับจะมีคำสั่งปรุงอาหารอยู่เนาะเราใส่วัตถุดิบอะไรไปก็ได้สามอย่างนะครับเครื่องปรุงด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและลองปรุงอาหารดูนะครับก็ไปวัดดวงกันว่าจะได้อะไรนะครับถ้าเกิดว่าทำออกมาได้อย่างถูกต้องเนี่ยก็จะได้รับมาเป็นสูตรอาหารแบบนี้เลยครับทีนี้เวลาเราจะทำรอบต่อไปอ่ะถ้าอยากจะได้แบบเดิมก็มาดูที่สูตรทำอาหารได้เลยนะครับหรือเราอยากจะทำแบบอื่นอะไรเงี้ยอย่างเช่นอ่ะใส่ไข่ไปสองฟองดูซิใส่ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรเนี่ยลูกอมเหรอหรือเห็ดอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งเครื่องปรุงก็ลองใส่มั่วๆดูอะไรเงี้ยลองปรุงดูใหม่พยายามคละวัตถุดิบไปเรื่อยๆเรื่ เรื่อยๆให้เจอสูตรใหม่ๆเยอะๆนั่นเองครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสูตรมันไม่ซ้ำของเดิมใช่ไหมอ่าเวลาที่ท่านผู้ชมเลือกวัตถุดิบเนี่ยถ้ามันซ้ำของเดิมมันจะมีสูตรเด้งขึ้นมาตรงนี้เลยเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ลองคละสูตรดูใหม่อ่าแบบนี้แสดงว่าเราได้อย่างอื่นแน่นอนนะครับไม่ซ้ำของเดิมนะครับอ่าปรุง ได้อะไรเอ่ยรอบนี้ นี่ไงพุดดิ้งหน่อยรสเปรี้ยวพอเราทำอาหารเสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟอาหารได้เลยนะครับซึ่งอาหารแต่ละอันเนี่ยจะเห็นว่ามันมี status บอกอยู่ด้วยนะครับว่ากินแล้วจะบวกอะไรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ก่อนไปลุยเนี่ยมาเสิร์ฟกันสักเล็กน้อยนะครับดูแต่ละคนว่าไงอร่อยไหมถ้ามาซิลบอกว่าอร่อยนี่คือแสดงว่าอร่อยจริงครับถ้าเกิดใครได้ดูอนิเมะมาจะพอทราบว่ามาซิลเนี่ยเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่อยากจะกิน monster จากใน dungeon ครับทีนี้พอเรากินอาหารไปเรื่อยๆแล้วดูด้านซ้ายบนนะครับมันจะมีเลเวลอยู่ด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะไปติดบอสติดตั้งแต่ด่านสองขีดหนึ่งเลยครับที่เป็นด่านบอสนั่นแหละเขาบอกว่าเราควรจะไปทานอาหารให้ถึงเลเวลสามสิบก่อนนะครับก็คือต้องทานอาหารทั้งหมดสามสิบรอบนั่นหมายความว่าถ้าวัตถุดิบเรายังมีแค่เนี้ยอาหารที่เราทำได้มันก็จะยังคงไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับก็ใช้วิธีการปั๊มอาหารแล้วก็ทาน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 ไปได้เลยแต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะต้องมาดูที่ buff อาหารนิดหนึ่งครับว่าอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษนั่นเองนะครับก็จะมี status ห้า อันพื้นฐานเหมือนเดิมนั่นแหละมีโจมตีป้องกัน เอช พี การประหารนี่คือ Critical เนาะแล้วก็ Defense เวทมนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บจนถึงเลเวลหก สามสิบหก หกสิบหกเนี่ยก็จะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมอีกด้วยครับและมันก็แบ่งตามประเภทไงก็มีทั้งห้า status ก็ห้าแบบนั่นเลยครับคำถามต่อมาคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอาหารที่เราทำมามันเพิ่ม status อะไรใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกสูตรอะไรก็ได้สักสูตรหนึ่งครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงมันมีบอกเลยเห็นไหมครับว่า status อะไรอันนี้คือโจมตีใช่ป่ะอันนี้คือ critical หรือว่าการประหารอันนี้คือพลังป้องกันและอีกอันหนึ่งที่ผมมีก็คือเพิ่ม เอช พี นั่นเองครับถ้าเกิดผมอยากจะเพิ่มโจมตีก่อนผมก็ใส่เครื่องปรุงของการโจมตีเข้าไปแล้วเราก็ลองปรุงอาหารดูนะครับดูซิว่ามันจะออกมาเป็นเพิ่มพลังโจมตีหรือเปล่านะครับนี่ไงเห็นไหมเพิ่มพลังโจมตีอ่ะลองกินดูอีกทีนึงก็ได้ครับเผื่อมันไม่ใช่อ่ะลองดูเพิ่ม attack ไหมเพิ่ม attack เห็นไหมครับและถ้าเกิดวัตถุดิบหมดนะครับและท่านผู้ชมไม่สามารถตะลุย dungeon ต่อไปไหวแล้วเนี่ยดูด้านซ้ายตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะมีคำสั่งค้นหาด่วนนะครับกวาดล้างได้เลยนะครับก็จะได้รับทรัพยากรมาเลยทันทีครับทีนี้ย้อนกลับมาที่หน้าจอ dungeon กิจกรรมนะครับจะเห็นว่ามันมีรางวัลจากการที่เราสะสมสูตรหรือว่าตำราทำอาหารไปด้วยนะแล้วดูดิถ้าเกิดว่าเราหาสี่อย่างนี้ทำได้ก็จะได้รับกรอบอวตารหรือว่าที่ประดับโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับและดูด้านบนครับจะมีสรุปสูตรให้ด้วยว่าเราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างและยังมีคำใบ้บอกอีกด้วยนะครับว่าอาหารที่เรากำลังจะเจอในอนาคตเนี่ยมันต้องใส่อะไรบ้างแต่เขาใบ้ไว้แค่สองรายการนะครับอีกอันหนึ่งต้องไปมั่วเองเนาะแล้วเราโยกไปดูด้านขวาบนจะเห็นว่าถ้าเราทำอาหารได้ครบตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วย ส่วนอีกอันนึงนักชิมและการเดินทาง อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนั่นเองครับ แนะนำว่าให้ลองไปอ่านดูครับ เพราะว่าจะได้รับทั้งรางวัล แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าทำไมมาซิลกับไลออสและเพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในโลกของ AFK Journey ทีนี้พอทำภารกิจเสร็จแล้วดูด้านขวาบนครับ จะมี quest ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้แจกของรางวัลนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะไอเทมสำหรับการอัปเกรดไลออสเขาจะแจกมาเยอะมาก และด้านขวาบนอีกอันหนึ่งคือคลังเห็ดหรือก็คือแต้มกิจกรรมที่เราได้รับมานั่นแหละครับ สามารถเอามาแลกของได้เพียบเลยเห็นไหมครับ คือไลออสเนี่ยเป็นตัวละครระดับ rank R ถูกไหมครับ นั่นแหละเราก็ต้องเอาไอเทมที่เราได้จากกิจกรรมนี่แหละครับไปอัปเกรดเรื่อยๆๆๆเนาะไลออสจะได้เลื่อน rank กับเขาได้ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะ